จังรักลูกค้าค่ะ และเจ้านางจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูกค้า เพราะลูกค้าคือคนสำคัญที่ต่อยอดทำให้เจ้านางมีวันนี้ จังนะคะก็อยากที่จะสร้างแบรนด์ที่ดีมีคุณภาพนะคะ เพื่อตอบโจทย์ความงามความมั่นใจของผู้หญิงในราคาที่จับต้องได้ ซึ่งได้เริ่มปั้นแบรนด์เจ้านางขึ้นมา Product Hero ตัวแรกนะคะ ก็จะเป็นตัวแป้งพับผสมรองพื้น เหมาะกับสภาพผิวของคนไทยและคนเอเชียค่ะ และที่สำคัญเหมาะสำหรับคนผิวแพ้ง่ายนะคะ ตอบโจทย์ของสาวๆ ทุกๆคนเลยค่ะ จังนะคะก็เลยอยากที่จะส่งต่อความมั่นใจนี้นะคะ ผ่านเครื่องสำอางแบรนด์เจ้านางค่ะ โดยแรงบันดาลใจของจังนะคะ เพื่อที่จะมาแก้ไขปัญหาหรือว่าความต้องการที่ผู้หญิงมีต่อเครื่องสำอางค่ะ ก็เลยที่จะมาต่อยอดนะคะ ศึกษานวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อที่จะมาแก้ไขปัญหาของผู้หญิงในแต่ละจุดทำให้สินค้าแบรนด์เจ้านางผลิตมาเพื่อผู้หญิงโดยแท้จริงค่ะ จังอยากที่จะถ่ายทอดสินค้าภายใต้แบรนด์เจ้านาง เพื่อที่จะให้คนทั้งโลกนะคะ ได้ประจักษ์ถึงความเป็นไทย ซึ่งมีคุณภาพนะคะ จังเชื่อว่าไม่แพ้ต่างประเทศเลย จังในฐานะคนไทยนะคะแล้วก็เป็นผู้ก่อตั้งแบรนด์เจ้านาง ก็อยากที่จะเป็นกระบอกเสียงให้ทุกคนได้เห็นนะคะว่าถ้านึกถึงสินค้าที่ดีมีคุณภาพนะคะ ก็อยากให้นึกถึงแบรนด์เจ้านาง แล้วก็นึกถึงคนไทยไปพร้อมๆกันค่ะ รูปโลโก้ที่เป็นผู้หญิงที่เป็นสีทองตรงนี้นะคะ สื่อถึงความเป็นผู้หญิงโดยตรง โดยคำว่าเจ้านางที่สามารถบ่งบอกถึงความเป็นไทย สื่อสารความปราณีตอ่อนช้อยใส่ใจ ส่วนสีทองหมายถึงความมั่นคง ความคิดสร้างสรรค์ อิสระ ซึ่งทั้ง 3 อย่างนี้มารวมกันแล้วก็สะท้อนให้เห็นถึงความเป็นเจ้านางได้เป็นอย่างดีค่ะ เจ้านางนะคะก็สื่อถึงความยิ่งใหญ่งดงามนะคะ ถ้านึกถึงเจ้านางก็จะนึกถึงคนไทย จังก็เลยจะนิยามนะคะสำหรับผู้หญิงของแบรนด์เจ้านางก็คือเป็นผู้หญิงที่สวยมั่นใจนะคะ แล้วก็เป็นผู้หญิงที่อ่อนช้อยงดงามสไตล์ของเจ้านางค่ะ ในแบบฉบับของสาวไทย จังให้ความสำคัญของในเรื่องของสินค้าที่ดีมีคุณภาพนะคะ แล้วก็สินค้าที่ปลอดภัยนะคะ ของเรานะคะก็มีการันตีนะคะ มีเลขที่จดแจ้งกระทรวงสาธารณสุขยืนยันนะคะ แล้วจังก็ได้ร่วมพัฒนาผลิตภัณฑ์นะคะ ร่วมกับนักวิทยาศาสตร์เครื่องสำอางแล้วก็ R&D ส่วนตัวของผลิตภัณฑ์จังใช้เองทุกตัวนะคะ แล้วก็ให้คนที่รอบข้างจังใช้ด้วยค่ะ พัฒนาร่วมกับคนอีกประมาณ 100 กว่าคนนะคะ เรา test แล้ว test อีกสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่าย ผิวบอบบาง ผิวมัน ผิวผสม เราใช้ส่วนผสมนะคะ ของดีทั้งเมืองไทยแล้วก็ต่างประเทศ เราเอามา mix รวมกันนะคะ ให้กลายเป็นสินค้าที่ดีภายใต้แบรนด์เจ้านางค่ะ ปัจจุบันจังก็เชื่อว่าผู้หญิงหลายๆคนนะคะหันมาดูแลตัวเองนะคะไม่เพียงแต่ให้ใครมาสนใจเรานะคะเราสวยในแบบฉบับของเราสวยให้เรามั่นใจเพื่อที่จะทำงานสิ่งต่างๆได้ สวยให้ชีวิตดีกว่าเดิม จังเลยอยากจะฝากสินค้าแบรนด์ไทยนะคะถ้าสาวๆคนไหนนะคะไม่ว่าคนไทยหรือว่าเอเชียอยากจะหาผลิตภัณฑ์ดีๆสักตัวหนึ่งนะคะจังก็อยากให้นึกถึงเจ้านางนะคะ